สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ เนื่องจากเรานี้แม่มาเที่ยวนะคะ วันนี้ ที่ร้านชาบู ยูตะนะคะ ทุกคน ทำพี่เรียนอีกแล้วมันใน TikTok อีกอะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
อะไร น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหมดไปแล้วหนึ่ง ไข่ใกล้สุกแล้ว หมูอะสุกแล้ว
สุกยัง
หมูสุกแล้วแต่ไข่ยังไม่สุก
เออเอาไข่ให้สุกก่อนนี่เขากินกับข้าว
เอ็งเอ็งเอาแบบไหนเนี่ย
ไข่มันสุกยัง
มันเป็นแบบมันยังมะตูมอ่ะ
เออเอามา
เดี๋ยว อุ้ยทุกคนอุ้ยเนื้อสวยมากเลยอ่ะดูสิดูสิ
อะไร
เนื้อดูอ่ะในยังสวยอ่ะ นนเอ็งจับดิ เอ็งจับเนื้อดิ พี่จะถ่ายเป็นรูปปก ได้ แล้วลองก็วางคืนนะคะเพราะว่าถ่ายเป็นรูปปก สุกแล้วปะ สุกแล้ว
มาก
เฮ้ยใช่นี่แหวกดูก่อน
เออมาจะกินเร็วๆมันสุกมันไม่สุกแล้วแหละมันก็อร่อย
ถ้าเกิดไข่ไม่สุกล่ะ ไข่ล้น
เกือบหล่นออกถ้วยแล้วน่ะ
เกือบจะไม่ได้กินแล้วไหมล่ะ อะไรที่ทำจาก TikTok นะคะทุกคน
มันไม่เหมือนใน TikTok หรอก
<laughs> มันหมูรวมเฉยๆแล้วก็มีไข่เฉยๆแล้ว ตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ไปไหนกันต่อ
ไม่รู้
ไม่รู้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ เกือบบ่ายแล้ว แต่ที่แน่ๆคืออิ่มนะคะ ทุกคน ร้านชาบูยูตะนะคะ สุรินทร์นะคะ ในตัวเมืองสุรินทร์นะคะ ตรงข้ามสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด สุรินทร์นะคะโอ้ไม่ใช่แล้วหันไปอ่าน แง้งออก
อ้าวลืมกลับรถตรงนี้
สะพานข้างหน้ามีนะ
นู่นสี่แยกเลยแหละ
จริงจัง ให้ตายเถอะ ก็ อร่อยมากนะคะ ก็เนื้อสดดี ดูจากข้าวโพดแล้วก็สดนะคะ เนื้อก็นุ่มมาก อร่อย โอ้ แล้วเราก็จะไปต่อที่ไหนไม่รู้นะคะ รอลุ้นในคลิปนะคะทุกคน หลังจากกินอิ่มนะคะ ทุกคน เราก็ได้มาตลาดนะ
ข้างหลังออกไม่ได้วะ
ถามว่ามาทำไมนะคะ ก็ ข้างหลังไปไหม ก็มาเดินตลาดนี่แหละจ้ะไม่ได้เดินตลาดอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ยพาพี่นุ่นมาเสียตังค์
แม่วันนี้หนูทำเพื่อแม่นะหนูนับเหรียญมาเต็มกระเป๋าเลยแม่ แม่ไม่ให้ตังค์ แม่รู้ไหมแม่ให้ตังค์มันอะไร300แต่ว่าเอาของหนูไปอย่างเยอะแต่ให้ลูกมันกับ300อ่ะ คิดดูอ่ะ บันนี้เลยเอาเหรียญมาเผื่อแม่นะคะ ลูกก็เลยไม่มีเงินติดกระเป๋านะคะอ๋อแต่ว่าดีที่พ่อให้มาอยู่นะคะ เนี่ย ขนาดเขาเรียกว่าอะไรนะขนาดยังไม่มีเงินเดือนไปรักเป็นแหล่งนะนุ่น ยังโดนปล้นขนาดนี้นะถ้าเกิดพี่ การงานมันคงพี่จะโดนปล้นขนาดไหนวะ ใครปล้นแม่เราเองนะคะตอนนี้ก็ลงไปแล้วที่เรียบร้อย
ลงมา
พร้อมค่ะ โอ้ย เดินตามน้องนะคะทุกคน เฮ้เฮ้หลังจากเดินซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปคาเฟ่นะคะแต่ว่าเรามาชุดนี้เราก็น่าจะจับกับชุดนี้มั้ง <laughs> มีการอมยิ้ม <laughs> มันรู้อะไรอ่ะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ คาเฟ่นะคะคาเฟ่อีกแล้ว อันนี้นะคะทุกคนเฮ้ยแสงดีมากเลยอะชอบอยากให้เป็นแสงแบบนี้อยู่กลางนาแบบโอ้ ดีเหลือเกิน ว้าว อันนี้คือเข้ามาในตลาดเหรอ
อันนี้ฝั่งนี้เป็นตลาดสด
นี่
ไฟแดงเยอะมาก ไปถึงคาเฟ่ประมาณบ่าย 2
จริงจังปะเนี่ย
ถ่ายรูป1 ชั่วโมง
จัดไป
บ่าย 3กลับบ้าน
กลับบ้านถึงบ้านก็
ถึงบ้าน4 โมง
ประมาณนั้นนะคะ แล้วเราก็ยิงยาวกลับบ้านเหมือนกันนะคะ แต่ใส่ ทุกคนตอนนี้ก็ เวลา บ่ายโมงครึ่ง ใช่เหรอถึงคาเฟ่อาจจะประมาณ
ประมาณ
บ่ายโมง 55
โอ้ย ก็บ่าย 2ป่ะ
ชอบอ่ะชอบแสงในรถมากเลยอ่ะมันทำให้เราขาวอ่ะทุกคน อยากมาจุกแบบช่วย อันนี้ก็คือไม่มีสาระอะไรเลยนะคะนอกจากเที่ยว นะคะ ขับรถเรื่อยๆนะครับ
รีบไป จะเลี้ยวโอ้จะเลี้ยวจะไปตรง
เขียว กระจกแตกไหมโอ้ไม่แตกนะคะ ลาวนิดหน่อย ใหม่มั้ง เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ตั้งไว้เล่นเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะอยากได้แสงสวย ขยับนิดหนึ่งโอ้ลมเลยให้ตายเถอะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคาเฟ่เนาะ ทุกคนคือมาถึงคาเฟ่ที่เปิดใหม่ของสุรินทร์แล้วนะคะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้รู้แต่ว่ามาถูกได้ไงวะ
361
คาเฟ่361แฮ่
มาถูกไม่เท่าไหร่ ที่จอดรถตรงไหน
คนเยอะมาก ที่จอดรถไม่มีอ่ะทุกคน
เฮ้ยมีพนักงานโบก
พี่ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะพี่
ไปจัง
ไปเลยครับตรงไปเลยครับเลยเลยเลยครับโอ้
อุ้ยยังไม่ได้ตรง
คือคนเยอะมากแม่
อุ้ยมีเด็กนักเรียน
เด็กหน่อยมาไอ้นี่ได้โบกครับโบกโบกซ้ายโบกขวาโบกหน้าโบกหลังโบกโบก <laughs> ใดๆก็ไม่กล้าถือ ใดๆก็น่าจะใส่ชุดนี้แหละลงไป <laughs> ครับ ทางที่กิ่งเลยหรือเปล่า ตรงนู้นเลยก็ได้ลงฟัง ได้ดี เสียวแทน
ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ทุกคน ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ
อุ้ย
กระบะเลย
ไม่ ก็จะวิ่งดีกว่า
เสียวตรงท่อนะคะ ฮึบนะ ถึงแล้วคนเยอะมากค่ะทุกคนรถก็เยอะนะคะทุกคนโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเยอะจริงอะไรจริงนะ
นี่ข้างหลัง
เฮ้ย
รถเยอะมากนะคะทุกคน คนก็เยอะ
เอาล่ะทีนี้ ถึงเวลาเสริมสวย นะครับเสริมสวย
เฮ้ย ลืม
ลืมเลย
ทุกคนแล้วก็มาถึงคาเฟ่แล้วนะคะคาเฟ่ใหญ่มากนะคะในจังหวัดสุรินทร์นะคะทุกคน
เอาทำไมพี่แกเดินมา อ๋อไม่กลัว
ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคาเฟ่นะคะ
แป้งก่อนแป้งก่อน แป้งก่อน
อยากใส่กางเกงอ่ะ
เปลี่ยนเลยหลังรถ
เปลี่ยนได้ไหน จะเปลี่ยนได้อยู่เหรอ เปลี่ยนได้
กลัวอะไรนู่น
พี่นุชปิดคลิปก่อนเราไปเจอกันในคาเฟ่
ไปเจอกันในคาเฟ่นะคะทุกคน